เคล็ดลับปลดล็อกศักยภาพ ChatGPT ด้วยเทคนิคขั้นสูง ที่ในไทยยังไม่มีใครบอกคุณนอกจากผม สวัสดีครับ ผมตรีภพเที่ยงตรง ผู้เชี่ยวชาญด้าน ChatGPT และเป็นผู้ก่อตั้ง ChatGPT Thailand Community Community ด้าน AI ที่ Active ที่สุดในประเทศไทยครับ ในปีที่ผ่านมานะครับ ทุกคนคงได้ยินเรื่องราวน่าทึ่งของ ChatGPT กันมามาก เพราะว่านี่คือเทรนด์ที่ร้อนแรงที่สุดในโลกณตอนนี้เลยครับ และเจ้าเครื่องมือ AI ตัวนี้แหละครับ ที่จะเข้ามาช่วยเพิ่ม productivity ให้เราอย่างน่าเหลือเชื่อเลยครับ แต่ยังมีอีกหลายท่านนะครับ ที่ยังไม่รู้ว่าจะต้องตั้งคำถามแบบไหนเพื่อให้ ChatGPT คิดงานให้ ในหลักสูตรนี้ผมจะสอนคุณอย่างละเอียด ตั้งแต่วิธีการป้อนคำถาม การสร้างรูปประโยค การสร้าง prompt ไปจนถึงการทำอย่างไรเพื่อให้ ChatGPT ออกคำตอบมาได้ตรงกับใจเรามากที่สุด ตัวหลักสูตรครอบคลุมเนื้อหาตั้งแต่วิธีการทำงานของ ChatGPT Prompt Engineering การใช้ ChatGPT ในการทำคอนเทนต์ การใช้ ChatGPT เพื่อธุรกิจ รวมไปถึงการใช้ ChatGPT ในชีวิตประจำวันด้วยครับ และทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ ถ้าคุณอยากรู้อยากเข้าใจและใช้งาน ChatGPT ได้อย่างผม มาเจอกับผมได้ที่ FutureSkill ครับ